หนึ่ง
สวัสดีครับน็อปนะครับ ศฐาณพงศ์นะครับผู้กำกับซีรีส์อัยย์หลงไน๋นะครับฉายแล้ววันนี้นะครับทางช่องสามนะครับผม
ครับน็อปวันนี้พูดถึงกิจกรรมในวันนี้นิดนึงครับผม
ครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็เป็นรอบ premiere นะครับของซีรีส์อัยย์หลงไน๋ครับซึ่งผมคิดว่าแฟนๆทั้งแฟนๆนิยายอ่ะแล้วก็แฟนๆคลับของนักแสดงเนี่ยคงรอวันนี้แหละผมก็ตื่นเต้นนี่แหละที่จะได้มา ดูในโรงใหญ่พร้อมกับทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันนะครับผม
ครับ
อืม
น็อปครับฝากซีรีส์ผลงานต่อๆไปที่
อืม อืม
จะมีให้กับทางแฟนๆได้ติดตามนะครับในเรื่องอื่นๆครับ
อืม จริงๆแล้วก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องฝากเลยนะครับว่าทุกวันจันทร์นะครับห้าทุ่มทางช่องสามนะครับแล้วก็ดู แบบออนไลน์ uncut ทาง iQIYI ครับกับเรื่อง อัยย์หลงไน๋ก่อนนะครับเอาเรื่องนี้นะครับมี สิบสอง อี พี สิบสอง ตอนนะครับต้องดูกันให้ครบนะครับ แล้วจริงๆแล้วของผมเนี่ยก็มีโปรเจกต์ภาพยนตร์แล้วผมเราใช้เรื่องว่าทีเล้านะครับผม ก็ เป็นแนวแนวไหนจะบอกว่าแนวอะไรก็เป็นแนวแนววายนะครับแนววายแต่อาจจะโตขึ้นหน่อยนะครับผม ก็อยากให้ฝากติดตามแล้วจริงๆทางค่ายเนี่ยทางค่าย M Flow Entertainment ก็ยังมีซีรีส์อีกเรื่อยๆนะครับก็ คงมีโปรเจกต์กับบริษัทนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับผม
ครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายแล้วครับน็อป
ครับ อืม
ฝาก ซีรีส์เรื่องอัยย์หลงไน๋ด้วยครับว่า ออกอากาศช่องไหนเวลาเท่าไหร่กี่โมง
ครับ
ยังไงเชิญครับ
ก็อย่าลืมนะครับกับซีรีส์อัยย์หลงไน๋ครับทุกวันจันทร์ห้าทุ่มนะครับทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับและรับชมแบบ ออนไลน์ uncut ทาง iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม นะครับอย่าลืมนะครับอัยย์หลงไน๋นะครับฝากด้วยนะครับผม